สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า มาค่ำหน่อยจ้ามื้อนี้ เข้าป่ากะลีโอครับ มานั่งแหมะอยู่คือเก่า นั่งตลอด ป่าเฮาก็จะโล่งจ้ะ นั่นแหละโล่งๆ แล้วก็ ผู้คนก็จะเดินเล่นแถวนี้ เยอะจ้ะ มันเดินเล่นเขาเดินออกกำลังกายกัน นั่งข้างทาง น้ำลดเยอะค่ะน้ำลดเยอะ เดี๋ยวมาเบิ่งเห็ดเฮา น้ำลดเยอะแต่ว่าน้ำก็ยังขังอยู่ใน น้ำร่องในป่าก็ยังน้ำขังอยู่ค่ะ เนี่ยเห็ดเฮา เห็ดผึ้งค่ะเห็ดผึ้ง มันหนาวมากมันก็สิเริ่มแตกค่ะ แตกคือผิว แตกลายง่าโอ้ย ตุปูเป็นขนมปังเลยจ้ะแต่ว่า เนี่ยแอบแก่เห็นปะ แอบแก่เลย แอบแก่แอบแก่ ป่าก็จะเดินง่ายอย่างนี้ เอ้า เห็ดเพิงเฮาไหมค่ะ ว่ามันเห็ดหยัง เนี่ยมันเริ่มหนาวไหมค่ะ เพี้ยนเพี้ยนดอกกันน้อยๆพี่ดอกนึงพี่ดอกนึง บ่เห็นบ่เห็น ตบเปาะอยู่ เพิงหวานค่ะอย่างกรุบเลย กำลังอร่อยเลยกำลังอร่อยเลย กำลังอร่อยเลย ไปคู่วังหันมายังแล้วก็ แปลกเขาอยากทักลีโอแต่ว่าลีโอบ่เขาไปทักเขานี่คือแปลกมาก เพราะปกติใช่ทักทุกคนไง พี่ดอกหนึ่ง เห็นไหม หัวตุ๊บปูอยู่เลย วินวินเล็กน้อยนะจ๊ะวันนี้ขออภัยด้วย นี่ค่ะ ยังงามอยู่ อู้ขาก็สวย เป้ยเห็ดนางงามเลยค่ะ ถากตัวเล็กๆอยู่ข้างใน เห็นไหม นางงามนางงาม เจอแล้วนางงาม ตุพุติปิ คือสีมันเริ่มเปลี่ยนค่ะอากาศเริ่มเย็นนะพี่น้อง อากาศเริ่มเย็นจ้ะแล้วก็ พี่กระตาเฮา นี่ดอกนึงเห็นไหมคะ ซุ่มดอกจังซี่นี่เป็นแบบ กระรอกแทะจ้ะ มา เนี่ยกระรอกแทะหัว โอ้ยงามอยู่ กระลอกกินหัวมันจ้ะ เดี๋ยว โอ้ย ผุ่นตุ๊ปุหนึ่งเห็นบ่ ตุ๊ปุตุ๊ปุอยู่ ว่าไงล่ะลีโอ พอได้อยู่บุค่ะ อันนั้นตุ๊ปุใหญ่อยู่แต่ว่าอันนี้ตุ๊ปุน้อยๆ คือแบบว่าดอกน้อยๆก็อยากแก่เห็นบ่หัวนิ่มจนว่า หัวนิ่มจนว่า น้ำยังขังน้ำร่องอยู่จ้ะน้ำยังขังน้ำร่องอยู่ แต่ว่าน้ำลดแล้วน้ำลดแล้ว พี่หัวตุ๊ปุหนึ่ง ขาก็งาม เดี๋ยว จีค่ะ เนี่ยเริ่มแตกเริ่มแตกค่ะ พี่ นี่จะเป็นซุ่มแบบกระรอกแทะค่ะ กระรอกแทะหัวหายเกือบหมดเลยค่ะ โอ้ดอนนี้ก็สวยงามเติบอยู่เลยค่ะ เยอะๆอยู่ใช่ไหมเอ้าเห็บเลี้ยว เห็บหนู จ้ะ ประมาณนี้จ้า เก็บเห็ดเพิ่งวันนี้ เดี๋ยวเราขาแป๊บนึงเดี๋ยวมานั่งคุยน้ำค่ะ แป๊บนึงจักสิเราทั้งใด จักสิเรากล้องหน้าหรือสิเรากล้องหลังนะจ๊ะ แต่ว่าเดี๋ยว เอาเห็บคอยเสีย <laughs> ว่ามันหยิบเห็บออกจากเลี้ยวโอ้ยบ่ได้ ได้แต่บีบนิ้วไว้ว่ามันเจ้าของหยิบมาแล้ว แต่ว่าบ่ได้ ไม่ได้เห็บเลย เห็บยังค้างอยู่คือเก่าค้างอยู่หัวเลี้ยวคือเก่า พอขามันจะแม่งแม่งเติบอยู่ค่ะ นี่ บ่ แปลว่า ดอกอ่อนๆก็แอบอยากแก้กันจ้ะมันหนาวอากาศก็เพี้ยนๆ อากาศก็จะเพี้ยนๆหน่อยๆ เกือบบ่เห็นสองดอกน้อยนี่ค่ะเบิ่งดู หัวสีแปลกๆว่าเอ้าเห็ดหยัง หัวก็สีแปลกมันเริ่มหนาวนะ เนี่ยเริ่มหนาว หัวก็ซีดๆไป อันนี้ติดเหลืองค่ะจังสีติดเหลือง อันนี้งามอยู่ นี่ลีโอ มีดสิบาดดัง โอ้แมงจน เบิ่งดูนี่ค่ะ แมงนี่สิ แมงจั่ว แต่ว่าก็สวยอยู่ ลีโอครับ เฮ็ดอิหยัง นี่จั่งซี้ก็แมงค่ะเห็นบ่ ซีมเห็ดครับลีโอซีมเห็ด อันนี้ ก็แมง แต่ว่าก็พอได้อยู่จ้ะ แมงแต่ใจกลางๆเห็นบ่ ซุมนี้มันสิ พุ่น ขนมปังมีไส้ค่ะ <laughs> โอ้โห ลูกพี่ข่อย ใส่ครีม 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 ขนมปังไส้ครีมค่ะ เรียบร้อย พอได้ พอได้ มันเป็นแบบว่า ช่วงปลายฤดูเห็ด ต้นหนาวแล้วค่ะ ต้นหนาวอากาศจะประมาณ อากาศเย็นๆ เห็ดก็จะ หายากๆหน่อยนึง ให้มานั่งบังกล้องก่อนไหม สวัสดีค่ะ คุณหนึ่งนุช สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่หยัน สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ คุณมณีรัตน์ คุณพิมพา คุณ วงจันทร์วะจ้า ไหนลิว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณ อ๋อ ณัฐนิชา คุณธัญญา สวัสดีค่ะ คุณธัญญา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณช็อป ชื่อช็อป RKN โอ้ เห็ดเหลืองงามๆ เดี๋ยวเบิ่งก่อนค่ะ <laughs> มันใกล้เสียชีวิตกันหมดแล้วค่ะ เห็ดเหลืองใกล้เสียชีวิตกันหมดแล้ว สวัสดีค่ะ คุณพรจิต คุณนุจริน คุณนิพาพร สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณโกโก้ สงสัยจะได้ตากแห้งไปอย่างเดียวจ้า เห็ดเฮาได้ตากแห้งอย่างเดียว แต่ว่าอร่อยมากกินสดอร่อย ตากแห้งก็ได้ค่ะได้พอได้รสชาติแซ่บอยู่สวัสดีค่ะคุณหัสชัย โอ้เดึกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เมืองไทย2 ทุ่มอ๋อสวัสดีค่ะ คุณพิศิราสวัสดีจ้า ดีค่ะ คุณจันเพนคุณแม่อ้วนสวัสดีค่ะ ดีค่ะคุณเอ็มออน ไฮสวัสดีครับผมทางเชียงราย เกาะอีแม่อยู่ คุณยายวันสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณบี คุณบีบี มามามาสวัสดีค่ะ คุณ บุซ่าวะจ้ะ บัสซ่าขอก็อ่านไปเรื่อยด้วยค่ะ สลาพรอ่านบ่ค่อยออกค่ะ ค่ะ คุณพรจิต อ๋อลีโอบ่รับแขกค่ะมื้อนี้แปลกแปลกใช่ คนอื่นรับอยู่แต่ว่าครูวังหันบ่รับแปลกมากเลย แปลกที่ใช่ว่าไปแบบหวัดดีเขาปกติทักทายจนว่าค่ะ ปกติทักทายจนว่า เห็บ เห็บลีโอเห็บ สวัสดีค่ะ คุณโฮม เงินโม่สวัสดีค่ะทันค่ะทันทันสวัสดีค่ะ คุณวยุรี ค่ะ คุณแม่เพนน้องปาย โอ้เกาะมูลมาจ้ะอยู่ทางไหนเนาะเกาะมูล โอ้ยได้ โอ้ ได้ซ้ำนี่ค่ะ คุณ มณีรัตน์จ้ะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวว่าสั้นสุดป่าค่ะ เบิ่งเห็ดด่วนนี่มันเยอะไง ยุ่งก็เริ่มมากค่ะ ตอนนี้ประมาณเกือบบ่าย 3ค่ะอยู่นี่ อู้หวานมากหวานมาก สวัสดีค่ะ คุณภูครัวคุณภูวะจ้าคุณภูสวัสดีจ้า ขอบคุณมากครับ วันนี้ ไม่เท่าไหร่จ้าเห็ดปะโขบ เห็ดมะโขบเห็ดปะโขบ ไปยังนี่สลิวฮะ เป็นไรมากไหมเนี่ยฮะเป็นไรมากไหม อัน อยู่บ้าน อยู่บ้านแม่ขวัญมีเรื่องบ่สบายใจอยู่อันอีกแล้ว เพเล่แหม แมวเนาะ แมวไปตีแมวข้างบ้าน ไปตีแมวข้างบ้านเขาโรงพยาบาล แมวข้างบ้านเขาโรงพยาบาล เขาก็เลยมาโวยวาย เอาสวัสดีค่ะ คุณนาจ้าสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ข้างบ้านเขาก็เลยมาโวยวายไง ก็เลยว่า สิเอาจังไดดีกับเปเล่ เปเล่ก็10 ปีแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ยบอกมาแล้วสิ <laughs> เพิ่นว่าหาบ้านใหม่เปเล่บ่ว่าซั่นเด้ เซนซิทีฟเด้อข้อย ประมาณว่าสิเลี้ยงแมวต่อบ่ได้นะ มันกัดเขา เดี๋ยวแมวเขาเป็นหยังมาก็สิได้เสียค่ารักษาค่านั้นค่านี้ ก็เลยคิดกันอยู่ อาจสิหาบ้านให้ใหม่ ขอโทษขออภัยหลายๆ Leo ปอบ Leo ปอบ ค่ะ คุณวณีรัตน์ว่าอยู่ ว่าสิลองล็อกชายไว้ในบ้าน บ่อยู่ มื้อวานก็ล็อกประตู เปิดออกไปจนแบบเจ็บตีนอะ มื้อนี้ก็ล็อกประตู ประตูน้อยชายนะ ออกประตูใหญ่บัดนี้ ก็เลย โอ้ คิดว่าจักสิเอาจั่งใด โอ้ย บ่อยากให้หมู่เจ้าน่ะเครียดนำดอก เดี๋ยวค่อยว่ากัน <sighs> เดี๋ยวสรุปจั่งใด เดี๋ยวส่งข่าวอีกเทื่อหนึ่งค่ะ เกี่ยวกับแมวเปเล่ จั่งว่าค่ะ คุณมณีรัตน์มันก็เฒ่าแล้ว แต่ว่า โอ้ย มันบ่ได้เนาะ ฝรั่งแหม โอ้โฮ <laughs> พี่หยันคือเลี้ยงหลายแท้ <sighs> ค่ะ เดี๋ยวจั่งท่าเบิ่ง เดี๋ยวมื้อนี้ส่งข่าวแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ <sighs> เครียดอยู่ อยู่บ้าน แล้วก็ตัดต่อ ว่าค่ะ คุณพรจิต สวัสดีค่ะ คุณคุงกิ้นมาจ้ะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้แค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวหมู่เจ้าสิเครียดนำข้อย บ่ได้ อยากให้ม่วนๆกันกับเก็บเห็ดอย่างเดียว แต่ว่าเว้ามากอะจั่งซี้ล่ะค่ะ อดบ่ได้ น้ำตาน้ำมูกข้อยไหล สวัสดีค่ะ คุณอนันตยา โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ขวัญเก็บต่อแล้วก็อาจเป็นคลิปวิดีโอให้เบิ่งแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ คุณหนูแดง สวัสดีค่ะ น้องใบบัวสวัสดีค่ะ มื้อนี้บ่อาล่างมื้อนี้บ่ค่อยมี โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยพ้อกันใหม่ค่ะมื้อนี้แค่นี้ก่อน เก็บเห็ดกันพอประมาณ พอประมาณ ส่งข่าว เดี๋ยวส่งข่าวอีกเทื่อเรื่องแมวอยู่บ้านจ้ะโอเคค่ะ คุณดวงใจขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆสุผู้สุคนค่ะโอเคค่ะบ๊ายบายจังใดก็ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพค่ะ ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพกินข้าวแซ่บนอนหลับสบายดีสุผู้สุคนค่ะลีโอลีโออย่าโวยวายลีโอโอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เน่ นะ กวนนี่แม่เฮ็ดหยัง ไหน โอเคบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะสุผู้สุคน